อาคณะสงฆ์เด้อ
สำบายดีพี่น้อง พบกันแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับสำหรับคลิปนี้นะครับอ่ะทีมงานเฮาน่าจะมาฮอดหมดทุกคันแล้วครับ ตอนนี้ด้านเวที
อันนี้มันคณะสงฆ์มุ่งสันตทหารที่
คิวรถพญโกพี่น้องเอ๋ยติดเสียงเอาควนอบกันได้หนีมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งไม่ยังนะติดตินี่หืมไม่ยังอะฮะ
กับพิธีทางศาสนา
อ่าพี่น้องครับพี่น้องเอที่ครับอ่าเส้นน้ำเป็นไห่ครับเบิ้งแม่ครัวมาล่ำสาวหน่อยคุณแม่เราเขามารายงานนะครับข้าวสารเก้าสิบกิโล
ลงหลุมมันไม่มีแห้งเหมือนเลย
เอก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 อยู่เสมือนติ
ถังยี่สิบถังเด้อครับ
คันนี้บ่ที่มันห้องอยู่เสมือน
คนนี้ครับเขาหมอลำกินบ่บ่มีหมอลำไปกินข้าวแม่งแล้วเด้อผมว่าเพิ่นว่าไปรับ
ลูกปืนละ
อยู่อำเภอดีกว่าบ่มีเราหน้าไม่เข้า
คันนี้คือว่าให้โตกันขึ้นล้อเบิ่งแน่นี่มันลูกปืนบ่มันไปแล้วติ
เอาเลยครับเขาช่วงเขาดีใจเหรอ
ให้โดลิกเขาเสียบยกหัวมันขึ้นเบิ่งเบิ่งกิ่งล้อเบิ่งได้เบิ่ง
นะฝากนะครับฝากฝากอ่ะอ่าทีมงาน
ถอดถอดล้อถอดอันนั่นออกมาเบิ่งเยี่ยมหลายผลมาอันนี้บ่ได้ติดมาแต่ว่าคาดบ่บ่บ่มีแฮงจังซี่
จะบ่ลงหรอว่าว่าแจกกี่เดือน
ห่วยแข่งกินแต่เก่าแต่เก่ากับปั๊มซั่นตัวมันติแม่นบ่สั่งฉันฮะหมดเลยมันเลยมันมันบ่ยัน
ดังอีอีแต่เหมือนมือบ้านกันได้ยินดิ
โอ้ยดังมันดังมาหลายมือแล้ว
ลูกปืนไทยวิน
ลูกปืนเนี่ยมันก็ห่างไว้สิ
ฮะ
ว่าเปลี่ยนลูกปืน
ก็เปลี่ยน
ว่าบ่ได้เปลี่ยนไอ้แต่
อืม
เออ
ตอนนี้ตอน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 นั้น
เปลี่ยนแต่
ตอนอยู่ท้องนาที่ที่พญดมอยู่เบิ่งกันติแต่พุ่นติเปลี่ยนแต่พุ่นติ
นี่แหละมันเป็นประเด็นเลยแหละ
ตรงนั้น
เปลี่ยนค่าเด็ก
ที่ให้มันนะที่เอาไปให้มันที่มัน
หนองบัวลำพูอ่ะ
เออ
หนองบัวบ่
หนองบัว
บ่แม่นอยู่สมเด็จที่ว่าให้มันนั่น
ขาดมันต่ำ
เออคันนั่นอยู่สมเด็จ
เขาเกียร์บ่ได้มันก็ต่ำโพด
บ่แม่นหนองบัวหรือที่ผมถามไปทีหลังไหม
นะครับก็เป็น
เกี่ยวแต่มันตั้งหมดตั้งเขาไปอีก
ต่ำเลยเกียร์ไว้เขาบ่ได้
เขาจะเอา
เออ
ต่ำ
ตั้งมันตั้งทางเขาไปอีกทางคาดเขาไปอีก
ท่านเจ้าคณะอำเภอสิบเอ็ด
บ่ได้ค่ายออกดิ
สงฆ์นะครับ
ค่ายค่ายให้มันยันเขาไปอีก
ก็นี่เดี๋ยวให้มันย้ายเข้าไปข้างใน
เออเออ
ผมก็ต้องขายมันนี่จ้ะ
เออ
เกี่ยวนี่มันนี่
นับเกี่ยวว่าล่ะพอบ่มีแต่การอย่างเดียวติเลยนับเกี่ยวแล้วยกเบิ่งก่อน
หันรถ
ขวนหนัก
ฮะ
เกียวกันแต่มันขึ้นสูงๆมันเขาเกียร์
หลังจากสู้คนหน้าที่เรียบร้อยนะครับได้เวลา
เอาขึ้นขับเบิ่งน้ำเอา ออกลองเหยียบเบิ่งก่อนกัน
อ่า
เออจะได้ออกมาได้ไหมนะง่วยวัดโธ่สิเก่งปานนั้น
ยัง
สาวหน่อยครับ
ออกมาออกมาจะไปหา
ครับ เออเข้ารออยู่ครับเดี๋ยวไปแรกหาผู้สาวใหม่เด้อคุณเด้อขอบคุณขอบคุณ
มีคานไปเลย
แต่เดินแล่นเลยเองเด้
หลาย
เพิ่นเคยน้ำคุบเลยเด้
มันติดซ้ายรถก็แล่นก็รถ
ฮะ
ผู้ใดถ่ายรูปมาเด้อครับเด้อกองกฐิน กองกฐินมหากฐินนะครับบุญบวช
คันนั้นแล้วเนี่ยเขาเข้าปั๊มน้ำมัน นอน
งาน
ดีบ่บูเซเว่นเขา
บวช งานบุญ
ยืนสตาร์ทอยู่ตาราง
เที่ยวพรรษางานประพันธ์พ่อต้นนะครับงานรับปริญญางาน
เอาบ่ได้ติ
พระพ่อท่านแล้วก็งานพระโทษองศาครับโอ้
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเนี่ย
เอ็ดเพิ่งเห็นแล้วไปค้ามันยันไปหน่อยพูด
เดี๋ยวพอไป ครับอ่าที่หาผมเฮ็ดงาน
เดี๋ยวตั้งเขาอีกก็ได้มันยันหน่อย
ที่อยู่ในรถเขาหาเรื่องนะที่ก็ดี
เข้าไปเข้าไปงูแล้ว
เรื่องต่อ
คาดมันอยู่ตรงไหนฮะ
เรื่องข้างไม่ถึงครับ
คาดคาด ในอันหยาบปึ๊บมันดันไปน้อยเดียวเนี่ย
เกี่ยวกับปั๊มปะ
คาดคาดพอเหยียบปึ๊บแล้วมันไปแล้วไปน้อยเดียว ฮะ ข้อมูลอีกด้วย ประมาณมันเยอะ
อ่าเจ้าหน้าที่ครับผม
เอออย่ามากันเดี๋ยวผมกัน
อ่า
โอ้ผู้ใดพาเข้ามาทางนี้
สถานที่ อ่านโรงแรมความ
เนี่ย ถนนเป็นถนนใหญ่เลยทั้งเขา
อ่าคนละเงินนะครับอ่า
บอกกว้าง
อ่านะครับอ่า
มีนะ
โอ้โหจีพีเอส
รถ เมาผ้ากับไปที่เราอยู่ที่ต้อง เอาเรื่องนะครับไปจากโรงแรมนะครับ
อ่ะ เหมือนเลยนะ
สาวน้อยเพชรแพ้นะครับ อ่าที่กว้างขวางนะครับ
คือเป็นเสียงนี่
เหมือนไฟวิ่ง
อ่าอยู่เอา เอามาล่ำครับผม
พอจะปล่อยอ่ะ คือยังให้ครับผงฝุ่นกระจายเต็มเลย มันพุ่งออกกลับมานั่นน่ะ
เออ
ไงง่องเลย
แม่ครัวสาวน้อยเรียนที่ของกลางเด้อครับมองนี่เรื่องเพิ่นครับ
เออในไอ้หัวหมูอ่ะ มันพุ่งออก
ผมไม่บอกดูนะ หลายล้านนี่นะครับผม
เนี่ยแล้วเบิ้ง ร้านผมมัน
ที่ฝุ่นฟุ้งมาจากแท่นคาด
ลงของกัน
แต่รถตรงนี้ต้องออกกันบ่ท่านออกไปเลย แต่ถ้าออกทางนี้ตรงไปพุ่นถนนใหญ่เลย
ก็ไปเคลียร์
โอ้ผู้ใดสอ
ทาง
หันหน้าเข้ามา
เคลียร์นั่นออก
เขาลงของเลยเขาเคลียร์ทางเลย
จ้า
ครับอ่า
นะเดี๋ยวลงเลยเพราะว่า
ของขั้วอยู่
ถ่ายคลิปอยู่
อีแหลม
หนา
ข้างล่าง
ไปหาเล่นเติมน้ำมันอยู่ปั๊มน้ำมันเบิด
รถบัสครับงามครับงาม อ๋อที่นี่บ่
สองปั๊มสามปั๊มเบิดเบิดเลย
เออ ถ้าขยับได้ทั้งน้อยแก้ว อ๋อมันปิดรถไปอยู่
ได้ไปล่ะอาจารย์ตื่นไปล่ะ
ได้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 
ได้แล้วครับ
เออ
แต่บัดที่นี่
หามองพักมองพอเราเด้อพี่น้องสาวสาวหน่อยเพชรบ้านแพงเก่าผม
เดี๋ยวป่าไทยแล้วกันยังอีปรึกษา หลงจังไดบุเ
ครับสะดวก
เอา
ฮ็ดบ่เป็นลืมเลย
ทางโรงเรียนครับผม
ลงกับลงคือเก่าล่ะ
ทางเรียนให้แต่งตัวของโบราณด้วยครับเด้อ
คือ Android ทั่วไปล่ะเพิ่นได้เครื่องใหม่พี่น้อง
ทางเรียนอย่างนี้
บ่หลับบ่นอน
เดี๋ยวมีทีมงานเอาไปนะ
ลืมแล้ว
กดออกรหัสออก ก็นี่ดิ ก็นี่ดิ
บอกผมอันเมื่อเมื่อนั่นน่ะผมอัพคาไปแล้ว
เดี๋ยวมอไซค์มานับไปเลยครับโน่ มันไปฮะ
อันนี้ดิบัดนี้บัดที่นี่ตอนนี้ต้องต้องมากดยืนยันให้มันต้องมาเลือกให้มัน ว่าสิให้มันเล่นอีหยัง อนุญาต
ทีมงานเบิ่งน้ำของน้ำนั่นนะครับ
ที่คันคันเจ้าสิลงวิดีโอเจ้าก็กดมาวิดีโอคันไลฟ์สดก็กดมาสดเข้าใจบ่
ถ้าเพิ่นแจ้งไปบ่ไหลฝ่าดำเนินการโดนครับ เมื่อคืนเพิ่นบ่ได้อาบน้ำเพิ่นว่า
นี่คัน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 
แม่นบ่
สิลงวิดีโอก็คือกดมาวิดีโอ
บ่ได้อาบด้วยดิ
แล้วมันสิมีมันสิมีอันวิดีโอเจ้าขึ้นมาให้เจ้าตอนนี้บ่มีวิดีโออยู่
ช่างว่าเลย ตนสาก่อนเป็นหยังเอ้า
ครับครับ
ในนี่ โอเคมีเท่านี้ได้ล่ะ
เอ้ยตนสาโดดจับปลาพอหมด แล้วสิทัวเนาะ
อัพ ผมอัพอันก่อนไปแล้วอันหนึ่งท่านเนี้ย
ครับบอกบักพอเดินใจยังไงกัน
ผมมาที่ลง
เบิ่งเอาเด้อครับเด้อคุณเขาไปรับสุดครับบ่มีเหลือครับบ่มีครับบ่มี
เนี่ยมันลงขาไว้ตั้งแต่มือมือจอแตกนะ
บ่มีงูเหลือมครับที่นี่
เออ
อ่าแล้วผมมาที่เฮ็ดหน้าปกท่านเนี้ย
เฮ็ดหน้าปกเฮ็ดหน้าปกเจ้าต้องโหลดแอปหน้าปกเข้ามา
เขาย่านบ่ ย่านงูแนวอื่น
ก็
นี่เด้แอปหน้าปก
เนี่ยครับ
แต่งูย่านกระเทยพนักกระเทยบ่ได้ย่านงูพนักพี่น้องเอา
มันได้อยู่ติมันซับได้อยู่บ่
วะตังเติมความไปหลายแล้ว
เออ
ครับครับไม่อย่างอ่ะ
เกิด
อ่า เจ้าจะทับฉลากกับเขาอยู่บ่ เจ้าอยากขึ้นรถบ้านไอ้เสียโจบ่
อ่ะ กำลังสอบตัวนี้อยู่พี่น้องครับคลิปนี้ไปสั้นนี้สักวันพี่น้องครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า
ไอ้งัว งัวงามเป็นคนงาม
สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
ท้ายคลิปนี้ครับฝากไปถึงบรรดาแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับกับลำเพลินออนไลน์ช่วงลอยกระทงลำเพลินเจริญใจครับจากวันที่
สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้าค่ะ
สิบสองมือรวดเลยครับสิบสองมือผ่านงานปิดทองฝังลูกนิมิตครับนี่ก็คือลำเพลินออนไลน์ครับศิลปินรับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรครับกสิมีศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ครับคุณลำยองหนองหินฮาวแล้วก็คุณดอกอ้อทุ่งทองแกรมมี่โกลด์แล้วก็คุณพชิหนองหินฮาวแล้วก็นะครับน้องบาสปัทมนันท์แล้วก็ไอแม่นมณีวันครับศิลปินห้าคนครับ พี่น้องครับ เริ่มตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้าครับเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมทักไปซื้อบัตรได้ที่ครับเนี่ย สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมเด้อพี่น้องเด้อครับมวนแท้แน่นอนกับเพลงใหม่อุ้งอิงพร้อมครับผลงานเพลง
โชว์ใหม่ของหลาค่ะกับผลงานเพลงเอิ้นฮักนางเอกหน่อยค่ะ ปรับสคริปต์ใหม่พี่น้อง
ครับเพลงไปวันที่สิบแปดเก้าโมงเช้าครับแล้วก็มือออนไลน์กับวันที่สิบแปดเริ่มมือแรกเลยครับแล้วก็ว่าสิเป็นเพลงนุ่มโจครับยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอายครับวันที่ยี่สิบสี่เก้าโมงเช้าครับแต่ว่าพี่น้องเขากุ้มไปว่ามือนั้นสีลองเพลงใหม่โชว์ใหม่เริ่มตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้าศิลปินห้าคนพี่น้องครับรีบซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยเขากลุ่มได้เลยขอแรงสนับสนุนจากพ่อพ่อแม่แม่
ค่ะลากาขอฝากพ่อพ่อแม่แม่ติดตามผลงานเพลงใหม่หลานในเด้อจ้าลากาอย่าลืมเขากลุ่มค่ะ พี่น้องวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ สิบสอง วันค่ะ ศิลปินมากมายเนาะค่ะเนาะกับบัตรราคา
จาก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด บาท เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ คือผมอยากสนับสนุนให้พี่น้อง เข้ากลุ่มปิดด้วยกันเหมาไปเลยครับเหมาเหมาสุดคุ้มครับ แล้วก็หลายคนถามมาว่ามีมือต่อมือบ่ครับ มีลิงก์แบบเคยซื้อแบบว่าสามมือต่อลิงก์หนึ่งมีครับ วันต่อวันก็คือ หนึ่งร้อยเก้า บาท เพราะเรามีโชว์ใหม่แล้วก็ศิลปินรับเชิญ แล้วก็ครับมือต่อมือคือหนึ่งร้อยเก้า บาท แล้วก็ มือไอ้หนึ่งลิงก์สามมือครับสามมือก็จะมีศิลปิน แต่ละสามวันหรือแต่ละหนึ่งลิงก์นะครับอ่าก็จะมีศิลปินนะครับ ฉะนั้นคือสามมือในหนึ่งลิงก์ในราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทครับ สองร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าสันมือต่อมือ หนึ่งร้อยเก้า บาท แต่ว่าเหมาไปเลยครับ สุดคุ้มจาก หนึ่งร้อย เอ้ยจาก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด บาท เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจแอดมินรอครับ ไปแล้วครับ สวัสดีสวัสดีครับ พอกันในกลุ่มปิดครับ